บอกกับตัวเองว่ารักกันมากขึ้นไหม
บอกกันสองคนจะบอกกันอยู่ตลอดว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นให้เราจับมือกันแล้วก็คุยกันนะ
โลกสองใบมันส่งผลกระทบไงกับชีวิตครอบครัวบ้าง
อืม
พอโลกสองใบนี้ก็คือหมายความว่าไงอะเราไปแย่งสามีคนอื่นมาเหรอเป็นคนยังไงอะเราไม่ใช่คนแบบนั้น
แม่ไม่ต้องมาถามหรอกว่าหนูจะมีแม่งถ้าท้องได้ตอนนี้หนูก็ท้อง
ตั้งใจจะท้องปีนี้แหละเหมือนกัน
ในใจคิดมีกี่คน
อยากจะมีสองคนสามีเข้าหาก็เต็ม
เออ
เต็ม
แก
ที่
ที่เต็ม
เออ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งพอดีค่ะเมื่อวันเพิ่งครบวันที่10เนี่ยก็คือเดือนหนึ่งเดือนกับอีกไม่กี่วัน
ค่ะ อืม
เหรอกับการที่ใช้ชีวิตคู่เป็นไงบ้าง
ก็ เดี๋ยวนี้ก็ต้องพูดว่าสามีใช่ป่ะต้องไม่พูดว่าแฟนก็ยังแบบ
ชินยัง ชินปากว่าคำว่าสามียัง
ผัวเนี่ยแหละผัว
<laughs> สามีหน่อยสามี
สามีเหรอ
คุณสามี
ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าก็แบบรู้สึก พอแต่งงานแล้วก็รู้สึกว่า ต้องอยู่กับเราแล้วแหละไม่ต้องกังวลอะไรแล้วมั่นคงขึ้นรู้สึกมันมั่นคงกว่า ตอนเป็นแฟน
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่รู้สิความรู้สึกหนูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เหมือนแบบพอแต่งงานแล้วมันก็ต้องย้ายมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนเป็นแฟนก็ยังแบบไปไปมาๆแล้วเราก็แบบบริวารเยอะทั้งหมาทั้งแมวอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อืม
ทำไงว่าหมาแมวแก
ว่าบ้
เออทำไงพอย้ายไปอยู่ด้วยกันน่ะ
านยังสร้างไม่เสร็จไงคะเรือนหอยังสร้างไม่เสร็จก็ต้องแบบไปไปมามา
ค่ะ อ๋
ไปไป
อ๋อ
อ
มามาแล้วก็คือด้วยความที่หมาก็เป็นหมาตัวใหญ่แมวก็เลยเอาไปได้แค่แมวแต่แมวก็ค่อนยากนิดนึงเพราะมันปรับตัวยากแต่เราก็ติดลูกไงอยากเอาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยไปไหนก็เอาไป
อืม อืม
เออ
บ้านเขาก็เอาไปด้วย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือต้องเอา
เอา
อืม
ไปด้วย
ไปเอามาเขาก็จะมีเครียดนิดนึงเพราะว่าเหมือนแมวเขาจะแบบชินที่แปลกที่แปลกกลิ่น
ชินที่อ๋อ
เออ
อะไรเงี้ยก็ได้ทริคมาว่าแบบให้แบบเอาเสื้อผ้าหรือเอาของที่มีกลิ่นของเราเนี่ยเอาติดไปด้วยหรือว่าเอาไปฉีดด้วยน้ำหอมถ้าใช้อยู่ให้เอาไปฉีดเขาจะ
อืม
อืม
ได้คุ้นกับกลิ่นของเราเขาจะได้ไม่เครียด
อ๋อเหรอ
อ๋
แมวอะเหรอ
ใช่ค่ะ
อ
จริงๆได้ทั้งแมวทั้งหมาเลย
อ๋อเขาย้ายแมวไม่ได้เหรอ
อ
ใช่แมวเขาติ
อ๋อ
ื
ด
ให้เป็นกลิ่น
ม
ที่
ใช่สมมติว่าน้ำหอมกลิ่นที่เราใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยแหละเราใช้กลิ่นไหนเนี่ยไปที่นู่นก็ฉีดใส่เสื้อผ้าฉีดใส่หมอนฉีดใส่อะไรเงี้ยเอาไปด้วยเขาก็จะได้ไม่เครียดปรับตัวได้ซึ่งจะรู้สึก
เขาจะไม่ชินไง
อ๋อ
ว่าดีถ้าไม่งั้นเขาจะทำปาก อย่างเงี้ยเหมือนเครียดตลอดเวลา
อืม <laughs>
จริงๆ
อีบ้า
แมวมันไม่เหมือนหมา
ทำหน้า
เอาแมวไปกี่ตัว
มันจะทำปากแบบ
นึกภาพออกเลย
เอาแมวไปกี่
สองตัวค่ะชื่อพี่เจ๋งกับจูเนียร์ที่แบบไปไปมามาใช
สองตัว ค่ะอืม
่
ดูสิชีวิตพวก
หมาก็จะไปเหมือนกันแต่ว่าเกรงใจคุณพ่อสามี
โอ้เขาไม่ได้ชอบใช่ไหม
ก็บ้านเขาไม่ได้เลี้ยงหมาแมวเลยอะไรอย่างเงี้ยแมวมันยังแบบเอาไปได้ไงแต่ว่าหมามันตัวใหญ่เนอะแอบไม่ได้
แล้วใครเลี้ยงให้อ่ะพ่อ
ก็หนูก็ไว้ที่บ้านหนูนั่นแหละ
พ่อมีคนเลี้ยง
หมาใช่มีคนเลี้ยงมีแม่บ้านเลี้ยงมีคนดูแล
งานแต่งงานน่ะทั้งหมดรวมแล้ว ย้ายทั้งหมดเลื่อนกี่รอบดีกว่า
สองรอบค่ะ
สองรอบ
สองรอบเลื่อนสองรอบ
จนวันหนึ่งรันทรูได้แต่งจริงๆแล้วเป็นไงบ้าง
นันทูได้แต่งจริงก็รู้สึกว่าอ่ะสักทีแหมเสียดายแขกผู้มีเกียรติที่อยากให้ไปด้วยไม่มาร่วมงาน
จันจันจันไม่ต้องกัดกู
เออ
ก็บอกให้เอาผัวมาด้วย
ผัวเราก็เก็บเอาไว้ตอนแบบทีเด็ดสิเดี๋ยวมาออกงานแบบอะไรบ่อยๆต้องแบบเอาเป็นแบบงานเด็ดๆใช่
เออ เออ ต้องเก็บไว้ที่เด็ดด้วย
ทุ่งเก็บไว้ทีเด็ดค่ะเราจะมาออกงานบ่อยๆไม่ได้
ไม่ได
ไม่ใช่คนสาธารณะ
้
เจ้าบ่าวหรือสามีแกจริงไหมที่เขาบอกน้ำตาซึมร้องไห้เลยเพราะว่า ประตูสุดท้ายเนี่ยคือพิธีกั้นประตูซึ่งคนที่กั้นประตูเนี่ยเป็นคนที่สนิทกับจั๊กจั่นที่สุด
ใช่ค่ะ
คือ
ก็คือพี่จ๋าผู้จัดการแล้วก็พีที่เป็นแบบว่าเหมือนมือขวาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จันก็ตอนที่เขาพูดกันจันก็ไม่ได้ยินเนาะเพราะว่าแอบอยู่อะไรเงี้ยมาดูในวิดีโอทีหลังก็ซึ้งเนาะ
เขา
แบบ
ทำไมหรอ
พูดว่าอะไรอ่ะ
ทำไมพูดเก่ง
ทำไมโดนคำถามหรือโดนแบบยังไงบ้างอะคะ
เหมือนเขาก็พูดว่า เหมือนกว่าจะผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะให้พูดว่าแบบสัญญาว่าจะดูแลจันให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อ
ใช่เขาก็บอกว่าเขาคงไม่ต้องสัญญาอะไรมากที่ผ่านมาการกระทำก็แบบพิสูจน์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม อืม
อืม
ปกติแฟนจันเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรแบบนี้เลยไม่เคยได้ยินพอเราฟังแล้วเรารู้สึกว่า ทำไมเธอพูดเก่งจังอะ <laughs> คิดเงี้ยแต่ก็พูดออกมาจากใจอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
ใช่
แฟนจะบอกว่าคนที่ดีจริงๆคืออะไรไหม
ใครคะ
ไอ้ก้อยรัชวินมันเป็นห่วงแกมากเลยรู้ป่ะ
แม่อยู่ในเหตุการณ์ใช่
ใช่
แต่มันผ่านไปแล้วเนาะ
จริงไอ้ก้อยอ่ะรู้เลยว่าปกติไอ้ก้อยมันเป็นคนที่ไม่ชอบยุ่งเรื่องใครอ่ะ
อืม
ทำไมก้อยกับแฟนแกนี่สนิทกันเหรอ
ก็เขารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าพี่ชายก้อยเป็นชายเป็นเพื่อนนักเรียนตั้งแต่เรียนกันมากับ
อ๋อเหรอ
อ
เคอะไรอย่าง
ฉันถึง
ืม
เงี้ยค่ะ
รู้เอ้ยคนที่เป็นห่วงแกจริงๆนะวันนั้นนะคือไอ้ก้อย
ใช่เหมือนเขาก็รู้ไงว่าแบบเรื่องราวมันเป็นยังไงรู้ความจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก้อยพูดไม่ได้ไงนึกออกปะล่ะ
ใช่
ก้อยมันก็เลยเงียบแต่ว่าพี่มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมันไม่ใช่ทุกเวลาที่เขามันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกพี่มดมันไม่ใช่อย่างนั้น
แต่แม่ก็เชื่อป่ะแม่เชื่อเหรอตอนนั้นอะ
ฉันไม่เชื่อจะเชื่อไอ้ก้อยที่ไปเจอไอ้จ้อยฉันไปขอครัวซองมันกิน
เพราะว่าแม่รู้อยู่แล้วใช่ไหมเราว่าอีกคนที่เขาปล่อยข่าวเขาเป็นนิสัยยังไง้ใช่ไหมล่ะ
รู จริงไหมที่เขาจะคอยบอกตั้งแต่เล่นละครมาเนี่ยจะบอกเสมอว่า อะไรก็คุยกันนะไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องส่วนตัวก็ให้ความเข้าใจคุยกันปรับทัศนคติอะไรด้วยกันตลอดคือมีอะไรให้เราคุยทุกเรื่องจริงไหม
จริงค่ะเพราะว่าเรากับแฟนคือเหมือนจะแบบโตมาคนละครอบครัวอะไรเงี้ยเราคนไทยเขาก็ค่อนแบบเป็นคนจีน
อืม
วัฒนธรรมอะไรเงี้ยก็ไม่เหมือนกันการใช้ชีวิตก็ไม่เหมือนกันต้องคอยแบบปรับตัวคอยคุยกันว่า
ค่ะ
มีปัญหาอะไรยังไงอาชีพก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมเขาทำธุรกิจเราเป็นนักแสดงอะไร
อืม
ค่ะ
เงี้ยแล้วบทที่เราบางทีที่เราเล่นมันก็มีแบบถึงเนื้อถึงตัวอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีการพูดคุยมีการปรับอย่างเมื่อก่อนไปถ่ายรายการรายการหนึ่งค่อนข้างที่จะเครียดบางทีเราก็ไม่รู้ตัวเราก็ไปลงกับเขาอะไรเงี้ยก็ค่อยๆ
อืม
อืม
ปรับค่อยๆคุยกัน
อืม
อืม
ใช่
ค่ะ
เรื่องลูกไอ้จันบอกว่าแม่ไม่ต้องมาถามหรอกว่าหนูจะมีแล้วแม่งถ้าท้องได้ตอนนี้หนูก็ท้อง
ค่ะ ยังไม่ท้อง
แล้วปล่อยไหม
เราตั้งใจไหม
ตั้งใจจะท้องปีนี้แหละเหมือนกัน
อืม
ในใจคิดมีกี่คน
ก็ตอนแรกว่าอยากจะมี2 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติไม่ต้อ่ง
ใช
แต่ก็
เครียด
เขาบอกเหมือนกันว่าถ้าเครียดแล้วแบบเดี๋ยวจะไม่มา
ถ้าเครียดแล้วมันจะไม่มาจันต้องไม่
ใช่
เออ
เครียด
ให้ปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แล้ว
ช่วงนี้ก็ต้องขยันแบบ
ภารกิจเริ่มแล้ว
เพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองนิดนึง
เริ่มภารกิจเริ่มแล้วใช่ไหมคะ
ภารกิจเริ่มอยู่ตลอดค่ะเริ่มอยู่ตลอดแต่คอยลุ้นว่าเมื่อไหร่แค่นั้นช่วงนี้ก็ทำการบ้านเยอะนิดนึงอะไรที่มันว่าดีก็ฉีดอะไรที่ทำแบบเซ็กซี่ทำให้แบบ
อ๋อ เออ
สามีเข้าหาก็เต็ม
เต็ม
แก
ที่
ที่เต็ม
เออ
แต่วันนี้มันเป็นบทพิสูจน์เนาะว่าผู้ชายคนนี้เขาผ่านอะไรกับแกมาเยอะจริงๆ
ที่
จันว่าก็พิสูจน์นะเพราะว่าเขาก็ไม่เคยเจอเรื่องอะไรแบบนี้เนาะ
จากที่เขาเป็นคนที่
แล้วมาเจอมันเหมือนละครนะแม่
จากที่แบบคน
อืม
เหมือน
จริง
มันเจอที่มันเจอหนัก
ละครปะ ใช่มันเหมือนละครมันเหมือนบทละครมันแบบเวอร์อ่ะ ซึ่งเราก็เหมือนกับว่าเขาก็เข้าใจเราก็ จริงๆเรื่องของเขามันเป็นเรื่องอดีตเขาไม่จำเป็นต้องเอามาบอกต่อหน้าสาธารณชนมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาเป็นแบบ10 กว่าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็เกรงใจเขาเกรงใจครอบครัวเขาเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ เหนือ เรื่องที่เหนือเรื่องจริงอ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่เป็นความจริงอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งหมดทั้งมวลวันที่ผ่านกันมา บอกกับตัวเองว่ารักกันมากขึ้นไหมกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมา
บอกกันสองคนจะบอกกันอยู่ตลอดว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นให้เราจับมือกันแล้วก็คุยกันนะมีอะไรก็พูดกันตรงๆ
อืม
ค่ะ
ถ้าอันไหนเราไม่ชอบก็จะได้ปรับเข้าหากันอย่าเก็บเอาไว้เพราะถ้ายิ่งเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยถ้าไม่พูดก็จะไม่รู้ให้สื่อสารกันอะไรเงี้ย
อืม
วันนั้นคำว่าโลกสองใบมันส่งผลกระทบไงกับความเป็นชีวิตครอบครัวบ้าง
อืม ชีวิตอืม
ถ้าอย่างจันตอนแรกใช่ป่ะคะพอโลกสองใบนี้ก็คือหมายความว่าไงอะเราไปแย่งสามีคนอื่นมาเหรอคือเรา เป็นคนยังไงอะเราไม่ใช่คนแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นผู้หญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่จันรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเพราะตอนก่อนที่จะคบมาอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนจันกุ้งเงี้ยก็แนะนำมาคือจันรู้อยู่แล้วถึงอดีตของแฟนจันแล้วมันก็เป็นเรื่องที่แบบผ่านไปนานแล้ว
แล้วไม่ควรจะเอามาเล่าอีกแล้ว
อืม
ใช่เพราะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย
อ
ไม่เกี่ยวกับชีวิตเราแล้ว
แต่จันืรู้อยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงจันก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหถ้าเรื่องมันเป็นขนาดนี้
ม อืม
มันก็เกินไปแล้วแต่ที่มันพีคก็คือตอนนั้นเหมือนกับว่าทุกคนก็เข้าใจเราผิดแล้วทุกคนก็เหมือนจะเชื่อด้วยเพราะทุกคนเหมือนสื่อก็คือโดนหลอกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
จากสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดอาจารย์ เราเคยมีคนอยู่รอบตัวเราวันหนึ่งเพราะไอ้เรื่องบางสิ่งบางอย่างก็ทำให้คนกระเด็นออกไปจากตัวเรา
ก็คนที่เราคิดว่าเขาน่าจะเชื่อเราแต่เขากลับมาไม่เชื่อเราอะเราก็เลยงง ว่าแบบ เอาจริงๆแล้วสถานการณ์นี้อาจจะคัดกรองคนที่จะอยู่ในชีวิตเราหรือคนที่จะออกไปจากชีวิตเรา
อืม
อืม
ถ้าเขาแบบ
อืม
เชื่อในเราเป็นเพื่อนเราจริงๆเขาคงอยู่ข้างเราในวันที่เราแบบลำบากหรือในวันที่เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องมาตอบคำถามอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจริงซึ่งเป็น
ค่ะ
อืม
ช่วงชีวิตที่ผู้หญิงคนหนึ่งควรจะมีความสุขที่สุดหรือเปล่าช่วงกำลังเตรียมการแต่งงาน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็รู้สึกโอเคไม่เป็นไรเหตุการณ์นั้นก็เป็นการคัดกรองคนออกไป
ณวันนั้นที่เขาทำไปทั้งหมดเขาบอกว่าทำไปเพราะรัก
จันว่าคนรักกันมันไม่น่าจะทำร้ายกันแบบนี้คนรักกันมันก็ต้องคอยแบบ support กันมีอะไรก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ย
จนมีคน
ถ้าแม่รักใครแม่จะทำแบบนี้ปะถ้าเขาบอกว่าเขารักเราเหมือนลูกอะ
ถ้าวันหนึ่งอาจจะใช้กรณีอย่างฉันแบบสมมติหลงรักผู้ชายดาราชายก็ได้แต่รักไง
อืม
แต่ไปทำร้ายเขาก็ถามพี่เสือกอะไรกับผมนะครับอย่างเงี้ยฉันก็จะหยุดไง
อืม
เราบอกว่ารักเรา
เข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะเหมือนแบบว่าไปเจอไอ้ตุ๊กตาเงี้ยอุ้ยตุ๊กตาทำไมรักกับเมียแล้วพี่มายุ่งอะไรกับผมแค่นี้เราก็จะต้องหยุดไง
อ๋อแต่จันว่า
ก็ต้องกระเด็นออกมา
เข้าใจใช่ป่ะ
แต่ถ้าคนรักกันเขาไม่น่าทำกันอย่างนี้ไงจันก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ใช่ละ
เออ
ตลอดที่ผ่านมาแกอาจจะเป็นแฟนกับคนที่เขากำลังหลงรักแกอยู่หรือเปล่า คนมองถึงขนาดนั้นเลยด้วยซ้ำไป
ไม่แม่ก็รู้ดีอยู่แล้ว
ฉันรู้ไงแต่ต้องถามแอปไง
แต่เผื่อคนทางบ้านมีคำถามอะไร
ไม่
มันมีคำถามที่เกิดขึ้นอ่ะมีคนถามใช่ไหมว่าคนอะไรมันจะยอมขนาดนั้นวะยอมไม่ใช้โทรศัพท์ยอมแบบว่าให้เขาคอยตอบทุกอย่างที่เป็นโซเชียลมีเดียของตัวเองอะไรทุก
อย่างเงี้ยค่ะอืม
มันมีเหตุผลไงว่าตอนนั้นเราถ่ายละครแบบหลายเรื่องอะไรเงี้ยเราเป็นเด็กอยู่เราก็ไม่ทันคิดนะว่าดูคือเราไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบ
อย่าง
ที่มันไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นนะนึกออกปะ
จริง
เราไม่ได้คิด
คือด้วยความไว้ใจคำเดียวเลย
อืม ค่ะ
แค่นั้นเลยความว่าไว้ใจแค่นั้นเลยไม่ต้องคิดเยอะเลย
อืม
เราใช้ชีวิตกับคนคนนี้มานานแค่ไหน
15 ปีค่ะ
15 ปีแสดงว่าตลอด 15 ปี
ซึ่งนานมาก
โอ้นานมาก
เราไม่รู้จักอะไรเขาเลยเหรอวะจัน
ก็เขาก็ดูแลจันเหมือนแบบ เราเคยเล่นละครด้วยกันเนอะเขาก็ดูแลจันเหมือน่แบบ
ใช
ดีมาก
ก็
แล้วก็ดูแลเราด้วยนะคือหมายถึงว่าก็แบบดู
ใช่เขาเป็นคนดูแล
ดูแลคนเออ
เออ
ถ้าจะพูดที่เขาเป็นคนที่ดูแลคนดีมาก
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าจันกำลังบอกว่า15 ปีที่ผ่านมา พังหมดภายในปี2 ปี
คือจันคิดว่าถ้าเขารักเราเขาก็น่าจะยินดีกับที่เรามีอนาคตที่ดีไม่ใช่แบบ มีเรื่องมีราวอะไรอย่างเงี้ยจันรู้สึกว่าเรากำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกบทบาทหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมีครอบครัวเขาน่าจะยินดีกับเราด้วยเราไม่ใช่จะออกจากวงการไปเลยแล้วก็ไม่ได้เล่นละครแล้วก็ตัดคุณไม่ต้องมาดูแลกันอีกเงี้ยไม่ใช่ไง
ไอ้จันได้แฟนหล่อ
พอได้ใช่ไหม
หล่อไอ้จัน
รอ
มึงได้แค่นี้บุญแล้ว
หรอ อืม
โอ้ยแต่
อย่าลืมว่าหล่อนมาได้ตอนอายุเยอะนะจัน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเหมือนโดนตบหน้าเลยอ่ะ
แขกรับเชิญแขกรับเชิญ
มดดำ
จันหนูไม่ได้มีผัวตอน20 กว่าๆลูก
แม่ร้ายมากเลยอ่ะ
<laughs> หนู
แต่หนูก็ซิงอยู่หลายปีนะมันก็ได้อยู่นะ
ก็ใช่ไงก็หนูไม่ได้มีผัวตอนที่หนูเด็กๆหนูมีผัวตอนที่หนูเด็กๆหนูไม่มีผัวลูก
แต่สามีโอเคอยู่ใช่ไหมคะ
แต่สามีหนูโอเคหนู
โอเค
หลายๆคนชมว่าสามี
มันตอบโจทย์แต่กำลังจะพูดว่าคนอื่นอาจจะมีผัวตอน3 แบบ20
จันหล่อ เออ
ปลายๆอะไรหล่อนมามี30 กว่า
ก็ยังขึ้นรถทันไง